เมื่อใบเศร้าเราเข้าไปเล่นคราฟแลนด์ map ใหม่ map คราฟแลนด์แดนหาคู่ ก็เรามันไม่มีคู่อะเนาะก็สุ่มไปเล่นกับคนแปลกหน้าเลยสิคะ อืมเศร้าอ่ะ
มีตัวผู้ตัวเมียด้วยมึงรู้ไหมดูก่อน เฮ้ยกูต้น
อหย่างเนี่ย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าลูกศรในนี่เอามาปีนต้นงิ้วเร็ว
กูไอ้ต้นไอ้ต้นไทรต้นงิ้วไอ้เหี้ยหมอต้นไทร โอ้ไอ้เหี้ยมีนรกด้วย
เรามาปีนต้นงิ้วดีกว่าซ้อมไว้ซ้อมไว้
กูว่าต้นงิ้วแค่ถั่วงอกถั่วงอกเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมันกระดาษนี้
แกฉันเข้ามาเศร้าๆกูมาเจออะไรเนี่ย อ้อยโดมันมีจับคู่พาไปกินหมูกระทะได้ด้วยนะน่ารักใดๆคือเจอแบบนี้ไปไม่เศร้าแล้วก็ได้ <laughs> จะรั่ว
ที่ต้องมาต้นไทรมันแล้วมันบอกต้นงิ้วแค่ถั่วงอกมึงดูต้นงิ้วไอ้เหี้ยถั่วงอกเหี้ย
เฮ้ยมาดูดิการ์ดเลือกเลือกดูดวงได้ด้วย
ตรงไหนวะ
คู่
ไอ้เหี้ยอันแรกยังไม่เข้าใจมึงไอ้นู่นดูไอ้นี่ใจดูไอ้นั่นไอ้
เอาพี่บอมกดมาพี่บอมกดมาหาหนู
มาดูมาดูหมอดู
นี่ไหนแกล้งจับคู่ให้ได้เขาไปเลย
เสียงอะไรวะ เอ้า เพื่อนมาหมดไหนนี่
อืม
นี่คืออะไรอะทำอะไรอะไหนนี่ คืออะไรวะ
กินหมูทะ
เพื่อนเปิดไมค์พูดอธิบายหน่อยนะ ไอ้เหี้ยเหมือนคนบ้านนอกเอากรุงเลยกู เอาโยกไง
เอ็นดู
ชิบหายไอ้วันไอ้วัน
เธอคนอื่นเขาไม่ได้ยินเราเรียกเขาไม่ได้
ไอ้วัน นวดเพื่อนคนออก
ฮ่าตอนแรกจะเศร้าได้เสียงหัวเราะเฉยสุดท้ายขอบคุณแบบนี้ที่ทำให้ใบได้หัวเราะนะ
คนออกไป